ยาสีฟันซิสเทมมา เจ็บแล้วไม่จำควิกแสบแสบเข้าเส้น ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิซูมิชิมิราจ บีมอให้คุณได้มากกว่า The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้ ในวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้สมัครท่านอื่นๆ ที่มีโอกาสได้มาทดสอบย่อยร่วมกันกับกีตาร์ของพี่แชมป์ Crescendo ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการทดสอบเล็กๆ แต่ก็สร้างความกดดันให้กับผู้สมัครไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้ง
ผมชื่อโกวิทตั้งโยธินนะฮะ ชื่อเล่นชื่อจิวนะครับ ตอนนี้อายุ 32 ปีครับผม ทำงานก็เป็นนักดนตรีกลางคืนด้วย แล้วก็นักดนตรี backup ด้วยครับผม
ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักแค่เธอ ก็เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว แล้วใจจะหายแห้งเหี่ยว สนิทสนมกลมเกลียวกันไว้ เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว อยากจะขอมีเอี่ยว อยากเอารักไปเกี่ยวหัวใจ
ขอฮุกอีกรอบนึง
เดดดาบาเดดบาบาพัมเดดดาตเทเทเท ซาบัมเบเบ ซาดัมดาดัมดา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 เท นาดานาดาดา
เสียงของเขาเนี่ยมีความเป็นเครื่องดนตรีอยู่นั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ improvise หรืออะไรพวกนี้ฮะก็คือนำตัวเองไปอยู่ในเพลงเพลงนั้นด้วยจริงๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้กับจิวเนี่ยมันค่อนข้าง match กันครับผม
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป
ผมชื่อภัควัฒน์วงศ์ไทยนะครับ ชื่อเล่นชื่อตังครับ 28 ปีนะครับ ตอนนี้ก็เรียนต่อโทนะครับ แล้วก็มีงานร้องเพลงเล็กๆ น้อยๆครับ เป็นงานอดิเรกครับ
แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป กลับมาเร็ว
ยิ่งกลับมาเร็ว
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ความไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ตอนนี้เราลอง ad-lib ไป
ว้าว
ก็คิดว่าเขาน่าจะมีอะไรให้ได้แปลกใจ เพราะว่าการที่ร้องกับวงสดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าที่สดหรือว่าของสดเนี่ยมันจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ฉะนั้นเชื่อว่าทั้ง Crescendo แล้วค่ะทั้งต่างน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้พอสมควรนะคะ
ผ่านไปอีก 2 คนที่มีโอกาสร่วมทดสอบกับกีตาร์ของพี่แชมป์ Crescendo ซึ่งแน่นอนว่ายังมีผู้สมัครอีกหลายคนที่อยากจะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นฝากตามติดทุกกิจกรรมของ Crescendo ผ่าน Facebook Fanpage Crescendo Group หรือติดต่อมาที่ sanamluang โดยตรงก็ได้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของผู้สมัครคนไหนก็ต้องติดตามกันนะคะ ข่าวดีข่าวด่วนสุดพิเศษ ผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของ The Next Crescendo ปาเต้ยุทธนามอบสิทธิ์ในการขึ้นโชว์บนเวที Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 5 อย่ารอช้า 5 คนเท่านั้นที่จะได้ขึ้นโชว์ในงานดนตรีระดับประเทศ
สำหรับซิงเกิลพิเศษในวาระที่ทางวงจะมีนักร้องนำคนใหม่แล้วให้พี่เป็นคนเขียนเพลงก็รู้สึกว่าดีใจเพราะถือว่าโอเคทางน้องๆก็ให้เกียรติพี่พี่ก็รู้สึกว่าอยากทำงานที่มีคุณภาพกับวงดนตรีที่มีคุณภาพมากที่สุดอีกวงหนึ่งในประเทศไทยยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานกัน
ติดตามกติกาและสมัครได้ที่ sanamluang มิวสิก Facebook Crescendo Group หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 026699970